แอ๊บแบ๊วพาทัวร์
สวัสดีครับ พบกับรายการแอ๊บแบ๊วพาทัวร์ วันนี้เราจะพาไปเที่ยวสถานที่ศักดิ์สิทธิ์คือ เราจะไปกันที่ฐานเจ้าแม่มาริกากันครับ
จากท่าอากาศยานแม่ฟ้าหลวงเชียงราย เดินทางบนถนนหมายเลข 1089 จนถึงโรงพยาบาลแม่อาย ขึ้นไปด้านบนอีกหน่อยก็เจอฐานเจ้าแม่มะลิกาแล้วค่ะ
ตอนนี้เราอยู่กันที่ฐานเจ้าแม่มาริกาแล้วนะฮะ ตอนนี้อยู่ด้านบนของโรงพยาบาลแม่อาย ก่อนที่เราจะไปรู้จักประวัติความเป็นมาของเจ้าแม่มาริกา เราไปไหว้สักการะบูชาเพื่อความสิริมงคลกันก่อนดีกว่าครับ ที่ฐานมาริกานี้นะครับ ก็ตั้งอยู่ที่ตำบลแม่อาย อำเภอแม่อาย จังหวัดเชียงใหม่นะครับ ที่นี่ก็จะมีหมู่บ้านทหารพรานและศาลหลักเมืองอยู่ด้วยกันนะครับ ตามตำนานกล่าวว่าพระนางมะลิกาหรือเจ้าแม่มะลิกานั้นเป็นราชบุตรีของพระเจ้าฝางอุดมศิลป์กับพระนางสามผิว ประสูติเมื่อพุทธศักราช 2131 เป็นหญิงที่สิริโฉมงดงาม พระฉวีวรรณผุดผ่องเหมือนพระมารดา แต่ก็มีตำหนิที่ริมพระโอษฐ์ล่างครับ ต่อมาปีพุทธศักราช 2150 พระนางเจริญวัยขึ้น พระเจ้าฝางก็ได้สร้างเมืองเล็กๆ ให้กับพระนางย้ายไปอยู่ และตั้งชื่อเมืองนี้ว่าเมืองมะลิกานะครับ ซึ่งผู้คนที่อาศัยอยู่ด้วยล้วนเป็นแต่สตรี พระนางทรงครองเวียงได้ 40 ปี ทรงสวรรคตเมื่อปีพุทธศักราช 2190 รวมพระชนมายุได้ 58 ปี ต่อมาก็ได้ทรงสร้างอนุสาวรีย์เจ้าแม่มะลิกาเมื่อปีพุทธศักราช 2521 เพื่อให้ผู้คนมาสักการะบูชา และวันที่ 18 เมษายนของทุกปี จะมีพิธีสระเกล้าดำหัวเจ้าแม่มะลิกาเป็นประเพณีที่ทำกันทุกๆปีครับ
เก๊ามันเปิ้นว่า สมัย เปิ้นเป็นลูกของ ลูกสาวของ พระนางสามผิวพระเจ้าฝางเนาะ ก่อนที่เปิ้นจะได้ ลงมาเกิดเนี่ย แม่เปิ้นก็ฝันว่า มีคนเอาดอกมะลิมาให้ ดอกมะลิมาให้ พอดีก็ เปิ้นก็เอา ดอกมะลิไปปูจาพระ ที่บ้านบนบ้านเพิ่นน่ะ ปูจาพระ เสร็จแล้วก็ตามจุดเทียนไว้ จุดเทียนไว้แล้วก็ลืมดับเทียน เทียนมันโก้นลงไปไหม้พระเจ้า ไหม้พระเจ้าตรงนี้นี่นะพระพุทธรูปมันเป็นไม้เนาะ ไหม้ตรงนี้ ก็เลย พระนาง สามผิวก็เลยมาเกิดในใจ ไป ทำให้พระพุทธรูป เอามัน มีตำหนิ เพราะนั้นพอเกิดมาเพิ่นก็ว่าลูกเพิ่น มีตำหนิที่นี่หน่อย มีตำหนิหน่อยแล้วก็ ถามโหรเพิ่นก็ว่าเป็นเจ้า ไปจุดธูปจุดเทียนบูชาพระ แล้วดูแลให้ดี ทำให้ เตียนนั้นไป ไหม้เปิ้นเนี่ยครับ เลย มันจะเป็นบาปติดไปหน่อย ก็บ่มีตำหนินัก ก็มอกมีหาพอดีน้อยเดียว 2112เนาะสมัย สงครามพม่า มาตีเมืองไทยเอา ทำให้กรุงศรีอยุธยาเสียกรุงครั้งแรกเนาะ2112ไทยต้องหมองหม่นใจนะครับ เพราะถูกทำลายวอดวายไปครั้งแรกกรุงศรีต้องแตก แหลกแล้วสิ้นความเป็นไทย15 ปีที่ไทยเสียเอกราช พระนเรศวรมหาราช กู้ไว้ได้ ชาติไทยจึงได้เป็นไทย พระคุณยิ่งใหญ่แก่ชาติไทยตลอดมา ตอน2112มาก็15 ปี2112 2117 2137เนาะ27ก็ พระนเรศวรได้ไปเป็นตัวประกันอยู่ได้15 ปี อยู่พม่าพุ่น แล้วก็ปิก ได้ปิกมาพอ15 ปีเพิ่นก็ปล่อยปิกมานะครับปล่อยปิกมา ในช่วงนั้น2127พระนางเกิด2132เนาะ2132พอพระนางใหญ่ขึ้นมาก็ อายุได้10 กว่าปีอย่างเนี้ย แล้วก็ในราว214ปลายเนี่ย21 2140 40ปลายสักหน่อย ก็พม่าก็เข้ามาตีเมืองฝางเพราะช่วงนั้นพม่า มีกำลังรบเก่งกล้ามาก คนไทยเอายอมแพ้ยอมการหลายเตื้อ เข้ามา รบเมืองฝาง เข้ามายึดเมืองฝางไว้ หลายวันหลายเดือนอยู่ ก็ต่อต้านกันยืดเยื้อไป จน อาหารการกินหมดเพราะพม่ามันปิดข้างนอก อยู่ข้างในก็มีอาหารการกิน พระนางก็ปลอมตัวไปช่วยพ่อแม่ ช่วยพ่อแม่ ต่อต้าน หลายวันหลายคืนหลายเดือน จนบ่สามารถที่ต่อต้านได้เพราะอาหารการกินหมดไป อันนั้นก็ พญาสุโธ อันนี้เขายึดเมือง ก็ มี ตำนานมันว่ามี คนสนิทหรือว่า คนรับใช้สองผัวเมีย ซึ่งเป็น รักใคร่ชอบพอเนาะ ก็ไปโดดน้ำบ่อสาวานะ บอก แต่งตัวเป็นพระเจ้าฝางกับนางสามผิวไปโดดลงน้ำบ่อสาวา แล้ว ขอคนประหารก็นึกว่าเป็น พระเจ้าฝางกับนางสามผิวโดดน้ำตายก็เลยเลิกลา ห้าม คนมาฆ่า ห้ามคนเอา หมู่ คนทั้งหลายหมู่นี้กลับไปเป็นเชลยปล่อยตัวไปให้หมดลืม เพราะว่าเจ้านายมันตายแล้ว ความจริง พระนางสามผิว กับพระเจ้าฝางนี่ไม่ได้ตาย พระนางมาริกาเพิ่นก็พามาตรงนี้มาอยู่ในถ้ำ มาพักอยู่ในถ้ำแถว ถ้ำเวียง ห้วยเวียงนะเมื่อก่อนมันมีถ้ำ ได้บ่กี่วันกี่คืนก็นั้นก็โซล่อง ไปอยู่ทางใต้ ที่ เลยกรุงเทพไปอยู่ทางพุ่น ความจริงเพิ่นว่านางสามผิวกับ พระเจ้าฝางนี่ไม่ได้เสียชีวิตไม่ได้สิ้นพระชนม์เนี่ย มีคนไปแทนเพิ่นที่ไหน ตามตำนานว่า เพราะนั้นก็ต่อต้านพม่าได้เมินได้นะพม่าก็มาละช่วงนั้นก็ยึดเมืองได้ยึดก็ละมาตั้งคนมาดูแลแทนเนี่ย เพราะนั้นก็คนไทยเขาก็อยู่สุขสบายมาเป็นเวลาเมินนาน กำเนิดแม่อายนี่ก็ อันนี้ก็เป็นตำนานเล่าว่า เกิดที่พระนางจะแต่งเนื้อสาวแล้วเนาะ พระนางก็อายุ18พอดีไป อาบน้ำแม่เนี่ยกันแม่อายคนนี้ น้ำแม่อายแล้วก็ ช่วงนั้นมีเมนพอดีเนาะ มีเมนมีประจำเดือนพอดีมันทำให้ น้ำมัน อยู่ คนที่อยู่ทางโลกน้ำเนี่ยอยู่มาแดงนี่นะครับ นางก็ไม่ได้บอกใครแต่คนอื่นเขาก็รู้อยู่ว่า นางมันอาย <laughs> อายว่าเป็นเมนเพิ่งเคยเป็นเลยเนาะเพิ่งเคยเป็นสักเถอะพอเป็นเมนมาก็อายไปล้าง
เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับข้อมูลที่ทีมงานเราหามาคงจะได้ความรู้กันมากเลยนะครับและตอนนี้เราก็อยู่กันที่ศาลหลักเมืองแม่อายศาลหลักเมืองนี้อยู่ภายในฐานเจ้าแม่มาริกา และด้านข้างก็จะเป็นหอศาลองครักษ์ ซึ่งทั้งสองศาลนี้เป็นที่เคารพนับถือของประชาชนแม่อายเป็นอย่างมาก ถ้าท่านใดต้องการจะมาไหว้สักการะบูชาก็สามารถมาได้เลยนะครับ ต่อไปเดี๋ยวเราจะไปอีกที่หนึ่งนะครับ คือศาลเจ้าแม่มะลิกาที่บนดอยลาง เราไปกันเลย นี่คืออีกที่หนึ่งที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับ คือศาลเจ้าแม่มะลิกา อยู่ระหว่างทางขึ้นดอยลาง บรรยากาศแถวนี้คือร่มรื่นมากนะครับ แต่ก็ยังมีใบไม้ร่วงอยู่ ผมว่าเรามาทำความสะอาดกันดีกว่าครับ เมื่อเราทำความสะอาดเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราไปหาที่พักกันดีกว่าครับ 1 2 3 ยังไม่ไป 1 2 3 ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่ไม้หอมรีสอร์ทนะครับ เป็นบ้านพักท่ามกลางธรรมชาติที่มีความสวยงามมากๆเลยนะครับ อากาศก็เย็นสบายร่มรื่นดีมากๆเลยครับ แถมยังมีพืชพันธุ์มากมาย และมีสัตว์ให้เดินดูด้วยนะครับ เจริญหูเจริญตามากๆเลย สำคัญราคาที่พักก็สบายกระเป๋ามากๆเลยนะครับ จะว่าไปเราไปถ่ายรูปเช็คอินกันสัก 2-3 รูปดีกว่าครับ ไปกัน ตามกันมาเลย เดี๋ยวเราไปหาอะไรทานแถวๆนี้กันนะครับ ไปกัน ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ตลาดมีสีนะครับ ตลาดนี้ก็เป็นตลาดที่คึกคักน่าดูเลยนะครับ อาหารที่นี่ก็อร่อย เดี๋ยวเราไปทานอาหารกันดีกว่านะครับ ชักเริ่มหิวแล้วสิ ไปกันไปกัน เราทานของคาวกันแล้ว เดี๋ยวเราไปต่อของหวานกันที่บ้านไร่ชายแดนกันนะครับ ไปกัน ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่บ้านไร่ชายแดนแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปทานอาหารข้างในกันดีกว่าครับ บ้านไร่ชายแดนก็เป็นร้านที่มีทั้งอาหารคาวและอาหารหวาน บรรยากาศก็เหมาะกับการนั่งชิลๆมากๆเลยนะครับ และยังมีมุมให้ถ่ายรูปอีกด้วย จะว่าไปเราไปถ่ายรูปก่อนที่อาหารจะมากันนะครับ
จะพายเรือต่อต้นทาง
ตอนนี้อาหารก็มาแล้วนะครับ น่าทานทั้งนั้นเลย ที่เราสั่งไปก็จะมีบิงซูมะม่วง กาแฟบ้านไร่ ครัวซองไข่เค็ม แล้วก็วิปครีมฝอยทองนะครับ ตัวไปทานก่อนนะครับ
เออมา
แล้วเจอกัน
หาพี่ปัก
เป็นยังไงกันบ้างครับ กับการพาไปเที่ยวในอำเภอแม่อาย ที่แม่อายยังมีที่เที่ยวสวยๆอีกมากมายเลยนะครับ ไว้เดี๋ยวพวกเราจะพาไปเที่ยวกันอีก แต่ถ้าท่านใดอยากมาเที่ยวก็สามารถมาเที่ยวได้เลยนะครับ และที่สำคัญขอขอบคุณสถานที่ที่ให้พวกเราไปถ่ายทำนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฐานเจ้าแม่มะลิกา ไม้หอมรีสอร์ท ตลาดมีสี และบ้านไร่ชายแดน ไอก็กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ไปหาละ กำปิกอะ กำปิกเหรอ
ดูมือหน่อย
แอะ
มึงมันไปติ๊กติ๊กหรอ
ดึงแหงไป
มึงกี่คะแนนวะ
มึงหาจะมาหาก่อนเนาะ มันมัดแล้วว่ะมันมัดแล้วนะ
กูขอโต๊ดแป๊บ วิวสวย
เร็วๆมันร้อน
ไม่ได้เลย
อาหารก็มา
ยังแอลเปิ้นบอก
เอลเปิดกับเอลกูมันมา
หมกคอไปกับผม อี
แอ๊บแบ๊วพาทัวร์